ข่าวสารนี้เปิดเผยเหตุการณ์ที่น่าสนใจและน่าตกใจ พบศพสาวเกาหลีใต้ในเวียดนามในบริเวณใกล้ชายแดนกัมพูชา ซึ่งตำรวจคาดว่าอาจเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตำรวจได้รับรายงานว่าพบศพหญิงสาวชาวเกาหลีใต้อยู่ในประเทศเวียดนามใกล้กับชายแดนกัมพูชาตำรวจเชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ซึ่งเป็นกลุ่มที่มักจะใช้การโทรหาเพื่อหลอกลวงและขโมยเงินจากผู้ตกเป็นเหยื่อ ตำรวจในเมืองโซลประเทศเกาหลีใต้ยืนยันว่าหญิงคนดังกล่าวอายุประมาณ สามสิบ ปี และถูกพบเป็นศพเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมตำรวจท้องถิ่นกำลังสืบสวนสาเหตุการเสียชีวิตและไม่พบร่องรอยของการฆาตกรรมบนศพ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจตำรวจเกาหลีใต้ระบุว่ากำลังสืบสวนเชื่อมโยงของหญิงคนนี้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงในการหลอกลวงชาวเกาหลีใต้ในการหางานแต่ล่าสุดกลายเป็นเหยื่อของการหลอกลวงเอง สำนักข่าวยอนหับรายงานว่าพลเมืองชาวเกาหลีใต้หลายคนที่หลบหนีออกจากกัมพูชายืนยันว่าหญิงคนดังกล่าวถูกกักขังในโรงแรมในกัมพูชา ซึ่งเป็นการเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจในการสืบสวน ในขณะเดียวกันการติดตามข่าวต่างประเทศเปิดเผยว่าตำรวจเกาหลีใต้กำลังพยายามนำชาวเกาหลีใต้ที่ถูกหลอกลวงในกัมพูชากลับประเทศ ซึ่งมีจำนวนประมาณ หกสิบ คนภายในสัปดาห์นี้การกระทำของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้เป็นเรื่องร้อนในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ที่น่าสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นกับการสืบสวนนี้ จะมีผู้ต้องสงสัยเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ ความเชื่อมโยงระหว่างหญิงคนนี้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะเปิดเผยอะไร อย่าลืมติดตามข่าวต่อไปนะ